ต่อมาเราจะมาดูต่อกันที่ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ เขาบอกว่าจำนวนจัตุรัสคือจำนวนที่สามารถเขียนในรูป n คูณ n ได้นะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนนับ จงพิจารณาแบบรูปต่อไปนี้นะคะ จะเป็นรูปหกเหลี่ยม แล้วก็จะเป็นจุดต่อกันเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ จากแบบรูปรูปที่หนึ่งเป็นจำนวนแรกที่มี จำนวนจุดเป็นจำนวนจัตุรัส เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งหนึ่งเนี่ยสามารถเขียนได้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ จงหาว่ารูปถัดไปจะมีจำนวนที่มีจำนวนจุดเป็นจำนวนจัตุรัสเนี่ยก็คือรูปที่เท่าใด ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาความสัมพันธ์ของจำนวนจุดกันก่อน ถ้าเป็นรูปที่หนึ่งนะคะ จะมีหนึ่งจุดแน่นอน เท่ากับหนึ่งจุดนะคะ อ่าจำนวนจุด แล้วก็ต่อไปเราจะมาดูรูปที่สองต่อนะคะ รูปที่สองเนี่ยก็คือจะเป็น สังเกตเห็นว่าจะมีหนึ่งนะคะ มีหนึ่งตรงนี้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองนะคะ จะเป็นหกเหลี่ยมออกมาอีก ก็จะเป็นหนึ่งบวกหก นะคะ จากนั้นก็จะเป็นข้อ รูปที่สามจะเป็น แบบนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นหกแล้วนะคะ เป็นหกอ่า เอ้ย เป็นหนึ่งบวกหกแล้วนะคะ ข้างนอกอีกก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นั่นเองนะคะ สิบสอง ก็จะเป็น หนึ่งบวกหกบวกสิบสอง นั่นเอง แบบรูปก็คือจะเป็นดังนี้นะคะ โอเค ดังนั้น รูปที่สี่นะคะ แบบรูปเนี่ย มาลองดูรูปที่สี่ก็คือจะเป็นหนึ่งบวกหกบวกสิบสอง แล้วก็บวกสิบแปด นั่นเองนะคะ บวก จะเป็น หกคูณศูนย์บวกหกคูณหนึ่งบวกหกคูณสองบวกหกคูณสามนะคะ จะเป็นแบบรูปแบบนี้ อันนี้ก็จะหกคูณสามได้เป็นสิบแปด มาลองบวกกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็น เออหนึ่งได้เป็นเจ็ด ได้เป็น สิบเก้านะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสิบเก้าบวกสิบแปด ได้เป็นสามสิบเจ็ดนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรูปที่ห้า จะได้เป็น อ่ะ อันนี้เดี๋ยวน้องปริมขอเขียนเลยนะคะว่าเป็นสามสิบเจ็ดบวกกับยี่สิบสี่จะได้เป็น หกสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็จากนั้นรูปที่หก ยี่สิบสี่แล้วก็จะต้องเป็นสามสิบนะคะ โอเค หกสิบเอ็ดบวกสามสิบได้เป็นเก้าสิบเอ็ดยังไม่ใช่นะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะใส่ไปก่อนว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค แล้วก็จากนั้นข้อรูปที่เจ็ดนะคะ ก็คือจะได้เป็น หกสิบเอ็ด เอ้ย ไม่ใช่ เก้าสิบเอ็ดนะคะ เก้าสิบเอ็ดบวกกับ สามสิบหกนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็ยังไม่ใช่นะคะ อ่า ตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ จากนั้นรูปที่แปด รูปที่แปดก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็บวกกับ สี่สิบสอง อีก เราก็จะได้ อ่า จากตรงนี้นะคะ จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ โอเค ซึ่งก็จะได้แล้วนะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะคะ สามารถเขียนได้เป็น สิบสาม คูณ สิบสาม นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรูปถัดไปนะคะ ที่ว่าเป็นจำนวนจุดเนี่ย เป็นจำนวนจัตุรัสก็คือ รูปที่แปด นั่นเองค่ะ รูปที่แปดนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ แปด ค่ะ